โอ้โห คุณปู่ วัยรุ่นจังเลยเนี่ย เล่นแท็บเล็ตนะคะ ปู่หนุงหนิง <laughs> เอากับข้าวมาให้
อืม ว่า
กินข้าวยัง
ยังไม่มีอะไรกินเลยนะ
โอ้โห แล้วเป็นไง ไป
ก็มันมัน
หาหมอเป็นไงคะ
มันก็ มันก็
เอามาถือให้ลุกขึ้นไปนั่งข้างนอกมั่งอับ
มันก็ปกติอยู่นี่แหละ
โอ้ยสู้ๆเนี่ยเป็นปู่นะคะเนี่ย
อืม
พ่อสามีเนี่ย ยังหล่ออยู่เลย แข็งแรง กำลังใจดีลูกหลานดูแล อ่าอันนี้มีต้มฟัก
เออ
ต้มฟักเสร็จแล้วก็จะมี
เออ
ผัดพริกแกง
เออดีเลย
ดีไหม
ดี
ดี ไม่รู้ว่ากลับมาเมื่อวานนี้เห็นในไลน์ ดาวมาส่งเหรอดาวไปรับ
ให้ดาวไปรับ
เออแล้วโวไปไหนอ่ะ
แล้วก็รังสรรค์ไป ไปนู่นไประยอง
เออ อ่ะ ดีละ สู้กันต่อไป แล้วมีข้าวกินยังเนี่ย
กำลังหุง
เออไอโวไอโวอ่ะ
ให้พวกไปซื้อไก่
ซื้อไก่อะไรไก่สดเหรอ
ไก่สด
เอาไว้ทำกับข้าวเหรอ
ไว้ทำกับข้าว
เออเดี๋ยวมื้อสายก็จะเอากับข้าวมาให้แบบนี้แหละ
เออ
ป้าก็ทำกับข้าวเยอะแบ่งกันกิน เนาะ
อืม
สู้กันต่อไปไหนทำนิ้วสู้สิ
อืม
สู้ๆสิคะอันนี้ <laughs> เอออันนี้เป็นปู่นะคะเนี่ย พ่อสามีให้เรียกปู่หนุงหนิงยังหล่ออยู่เลยเห็นไหมต้นตระกูล <laughs> นี่มาแล้วลูกชายมาแล้วค่ะ
อ่า
อันแน่ <laughs> เออลูกชายมาแล้วค่ะ
แล้วเป็นไงงวดนี้
อืม
เออ มันดีขึ้น
ถ้ามัน
สดชื่นปู่เก่ง
ถ้าตูดมันหายมันก็หายแล้ว
น่ะ
เออก็แค่
อืม
แต่มันก็ค่อยๆหาย
เออ มันคือกำลังใจเยอะแล้วปู่แข็งแรงปู่เป็นคนออกกำลังกายโถจะไปกลัวอะไรมัน
เขาเขาให้กันเขา
เยอะแยะ อืม
อาเจียนเขาอะไรกันหมดพ่อไม่เห็นเป็นไร
เออ ว่าปู่แข็งแรงไงสู้กันต่อไปนะจ๊ะแล้วไปอีกเมื่อไหร่
นะ
ไปอีกเมื่อไหร่เนี่ย
กลับมา
มาแล้วก็จะต้องไปอีกกี่เดือน
เดือนละครั้ง
โอเคอยู่เนาะ
เดือนนะ
เออสู้สู้สู้นะคะคุณปู่
แล้วไปราชบุรีกับเขาเปล่าเนี่ย
ฮะ
จะไปราชบุรีกับเขาอ่ะ
ว่าจะไปนะ
อืมไปกับใครเขียวอ่ะ
เออ
เดี๋ยวไปเจอกันที่ราชบุรีอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆขับ
ไปไปทำให้ไอ้นั่นไว้ด้วย
ทำหรือยัง
ให้สารทำมาแล้ว
เออ
เอาเป็นสติ๊กเกอร์ติด ติดที่กระจกเลย
สติกเกอร์หรือแผ่นแผ่น
มันแผ่นมันแผ่นไม่ได้มันเป็นตู้
เหรอโอเคอยู่
มันเป็นตู้